สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Exclusive Talk ครับ กลับมาอยู่กับผมเสกซ่าเหมือนเคยครับ และในสัปดาห์นี้ episode นี้ครับ เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับอีกหนึ่งนักกีฬาหนุ่มนะครับ ที่สุดมันมากๆเหมือนกันครับ ในตำแหน่ง support ครับ เป็นอีกหนึ่งตัวแทนจาก E Arena ครับ นั่นคือ Russell นั่นเองครับ อยู่กับผมแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับชื่อเล่นชื่อเดชนะครับชื่อในเกมชื่อ Russell นะครับเล่นตำแหน่ง support ให้กับทีม eArena นะครับ
เดชครับ ปีนี้เดชอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ อายุ19ครับครับ
ยังไม่20เลย เดชเริ่มเล่น RoV ตั้งแต่อยู่เท่าไหร่ครับ
rank season 2อะครับ
ก็เป็นเวลาประมาณนึงเหมือนกันเนาะ
เล่นโซโล่ครับแบบลองมาเล่นเกมแนวนี้ดูครับ
มาโซโล่เลย อยากลองเล่นก็ลองเล่นดูผันเริ่มจริงจัง เริ่มรู้สึกว่าอยากแข่งแล้วเนี่ยมันตอนไหนอะครับ
เริ่มอยากแข่งน่าจะเป็นตอนปีที่แล้วครับ
ก็ใช้เวลาประมาณปีหนึ่งเนาะมาถึงตรงนี้
ใช่ครับ
โอ้ ตอนนั้นเริ่มแข่งยังไงอะเล่าให้ฟังหน่อยสิ
แข่งกับเพื่อนครับแบบเป็นทีมเจอกันใน rank อย่างเงี้ยครับรวมกันมาแข่งครับ
มีสมาชิกที่เล่นด้วยกันตอนปัจจุบันนี้ด้วยไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเลย พอจะมีคนรู้จักอยู่บ้างใน semi-pro ด้วยไหมมีไหมในสมาชิกชุดนั้น
ไม่น่ามีเลยนะพี่เด็ก rank หมดเลย
เด็ก rank หมดเลยเหรอ
แบบ ใช่ครับ
แล้วตอนแรกเราเล่นตำแหน่งอะไรอะถ้า solo rank มันไม่น่าเป็น support นะ
ตอนเริ่มเล่นผมก็เล่นพวก mage กับป่าครับ
เฮ้ยเดี๋ยวคุณ mage แล้วคุณไปป่า มันมา support ได้ไงคุณ
ที่มาเล่น support เพราะว่าช่วงนั้นมันแบบตำแหน่งที่ขาดอะครับ
อ๋อเสียสละแหละเอาง่ายๆไม่งั้นมันไม่ค่อยมีใครชอบเล่นตำแหน่งนี้
อือฮึ
แล้วคุณไม่ชอบไม่อยากเล่น mage ต่อไม่อยากเล่นป่าต่อเหรอ
ไม่ชอบเพราะว่าป่ารู้สึกว่ามันเล่นยากแล้วก็เหมือนโดนเพื่อนร่วมทีมชอบพิมพ์ ในทีมอะพี่แบบชอบพิมพ์ว่าแล้วมันก็เล่นผมว่ามันก็เล่นยากด้วย <laughs> ก็เลย
มันกดดันแหละมันกดดันแหละเพราะทุกคนชอบมองว่าใน
ใช่
RoV เนี่ยป่าต้องทำเกมป่าต้องแบกถ้าเล่นแพ้โทษป่าไว้ก่อน <laughs> ตอนนั้นเล่น support ครั้งแรกกับทีมอะไรกับทีมนี้เหรอครับหรือว่ายังไงเส้นทางมาแข่งจริงจังอะครับ
ตอนเล่น support ก็เล่นตั้งแต่เริ่มเล่นเลยพี่แบบ season 2เลยแบบเล่นป่า
อ๋อ
mage ได้แป๊บเดียวอะพี่แล้วก็รู้สึกไม่ชอบ
ครับอ๋อแต่ตอนที่รวมทีมที่คุณบอกว่าเริ่มแข่งเนี่ยก็ไป support เลย
อ๋อครับใช่ครับ
เล่นอยู่นานไหมกว่าจะมาทำทีมแล้วแบบเริ่มประสบความสำเร็จอะครับ
น่าจะปีหนึ่งอะพี่ปีหนึ่งเต็มเต็มเลยครับที่เล่นอยู่
ที่จำได้ว่าเราเนี่ยสร้างชื่อกับ
แล้ว
Baby Pig ตอนนั้นคือไม่ใช่ทีมชุดนี้ถูกไหมไม่ใช่ทีมเป็น Baby Pig ใช่ไหมตอนแรกที่เราเริ่มกับเพื่อนๆแล้วเรามาอยู่
ใช่ครับ
Baby Pig ได้ไงอะ
ตอนนั้นผมอยู่ชื่อทีมว่า Alien Attitude อะครับ
อ๋อผมจำได้จำทีมคุณได้แล้วเอเลอ
เล่น
t จูดก็มีเคยแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ข้างนอกอยู่พอสมควรในระดับ
ใช่
semi-pro
ก็ช่วงนั้นเหมือนเป็นช่วงที่ผมอยู่ทีมเอเลี่ยนแล้วมีช่วงที่เหมือนพักอะพี่แบบก็เลยพักไป
อืม
อาทิตย์สองอาทิตย์นะครับแล้วทีนี้มีเพื่อนรู้จักกับทีมเอพีครับเขามาแบบชวนผมแบบแบบสนใจมา
อืม ครับ
test แบบ roam ไหมแบบเขาขาด roam อะครับทีมเบบี้พิก
อื มเซ็งๆน้อยๆหมดไฟอยู่พอดีก็เลยมีคนมาเติมไฟด้วยการชักชวนอย่างนี้ตอนนั้นคุณก็เลยได้เข้ามาแข่งเลยถูกไหม
ครับ ใช่ครับ
แล้วมาเป็นนักกีฬาสังกัดของ E Arena เนี่ยได้ยังไงครับ
หลังจบทัวร์ Road to AWC นะพี่ก็ทีมสังกัด E Arena เขาก็ได้ติดต่อมาชักชวนนะครับแบบอยากเป็นสปอนเซอร์ให้อะไรเงี้ยครับ
ครับ อื ก็เลยได้มาเป็นเด็กๆใน Academy ของ
ครับ
eArena ก่อนก็เล่นกันอยู่พักนึงเลย แข่งกันโชกโชนหลายหลายทัวร์นาเมนต์เลย แต่ทีนี้มีคำถามว่าแล้วคุณจำได้ไหมว่าอยู่ดีคุณได้ขึ้นโปรลีกอ่ะมันเกิดขึ้นยังไงครับ
มี ทัวร์นาเมนต์หนึ่งที่เขาจัดการแข่งขันแล้วทีมผู้ผมก็ได้ทำการเข้าร่วมการแข่งขันครับเหมือนจะชนะแล้วก็ได้แชมป์ทัวร์นั้นนะครับทาง สังกัดก็เหมือนจะยื่นข้อเสนอว่าคนไหนว่าอยากขึ้นมาเล่นในโปรลีกบ้างไหมก็
ก็นั่นคือจุดที่ทำให้คุณได้เข้ามาสู่โปรลีกในฤดูกาลนี้นั่นเอง
ใช่ครับพี่
จากเดิมที่เป็น eArena Academy มาสู่ eArena จำความรู้สึกตอนนั้นได้ไหมว่า เฮ้ยสำเร็จแล้วว่ะ
ดีใจอะพี่ก็อยากลองขึ้นมาเล่นในโปรลีกด้วยตอนแรกก็แบบเหมือนเป็นความฝันยังไงครับ
ต้องกลับไปบอกที่บ้านยังไงอะทั้งเนี้ย
ที่บ้านผมก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วครับเขาเห็นที่เราแข่งมามันก็เหมือนแบบจะเป็นอาชีพได้ด้วยครับคุยกับพ่อแม่ก็เคลียร์ครับก็ไม่มีปัญหากันครับ
ครับ ชีวิตมันเปลี่ยนไปจาก semi-pro เยอะขนาดไหนอะครับเดชเล่าให้เราฟังหน่อยสิ
เปลี่ยนไปเยอะครับเปลี่ยนตั้งแต่เวลาซ้อมแล้วก็
อือฮึ
เวลานอนด้วยครับตอนที่มีการแข่งขันแบบทัวร์นาเมนต์แบบปกตินะพี่ก็แบบซ้อมแค่รอบ2 ทุ่มอะครับดูคลิปซ้อมแล้วก็แยกย้าย
แต่พอมาเป็นโปรลีก
ก็มีรอบซ้อมรอบบ่ายแล้วก็รอบค่ำครับก็เหมือนมีสองรอบครับ
เขาจับตาดูกันว่าคุณเป็นผู้เล่น support หน้าใหม่ที่อนาคตไกลมากๆกับชื่อเสียงของ Russell รู้สึกยังไงบ้างครับคอมเมนต์ถาโถมเข้ามาชื่นชมคุณ
รู้สึกดีมากเลยพี่แบบ <laughs> มีคนชมครับเราก็เล่นคงฟอร์มไปเรื่อยๆครับเล่นให้มันดีขึ้น
ทุกคนเลื่องชื่อลือชามากว่าคุณเป็นคนที่เสียงหนักแน่นมาก
กลาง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 
เฮ้ยกลางเว็บเดียว
ผมมาเคลียร์กลางเลยเฮ้ยเราแทงซ้ายไหม
เอาป้อมขวาคืน
โอ้โห
ไม่เหมือนกับที่ผมนั่งคุยกับคุณอยู่ตอนนี้เลย
น่าจะนะพี่ <laughs> ตอนซ้อมหรือตอนแข่งก็จริงจังแบบว่า
อือหือ
คอให้เพื่อนนำเพื่อนอะไรเงี้ยครับเวลาปกติผมก็ปกติแล้วก็เป็นคนพูด เสียงฮาๆอยู่แล้ว
อ๋ออาจจะไม่ได้แบบโฟกัสเหมือนตอนที่เราโหทีมแข่งมันต้องแบบทุกวินาทีอ่ะมันต้อง call มันต้องบอกแล้วอยากให้ชัดเจนก็จะหนักแน่นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับพี่
นี่คือฤดูกาลแรกของพวกคุณด้วยแต่ความพร้อมเนี่ยคุณคิดว่าตอนนี้มันพร้อมสักกี่เปอร์เซ็นต์ละทีมของคุณ
พร้อมประมาณ70ครับ
ยังไม่ถึง 100% นะขาดอีก30ทำไมถึงขาดอีก30อ่ะ
อีก30ก็ต้องความรัดกุมครับ
เคยวางแผนชีวิตไว้ไหมครับว่าอยากจะเป็นนักกีฬาตรงเนี้ยไปถึงอายุเท่าไหร่
อยากแข่งไปเรื่อยๆครับพี่ชอบเป็นคนชอบเล่นเกมอยู่แล้ว
เด็กคิดว่ามีอุปสรรคอะไรที่มันเกิดขึ้นกับเส้นทางนักกีฬาของคุณบ้างไหมครับ
น่าจะเรื่องของความกดดันแล้วก็ทีมฝั่งตรงข้ามที่เราต้องเจอกันครับ
คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่ชอบรับแรงกดดันที่มันเยอะเกินไปอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ครับพี่
แล้วเวลาเจอแรงกดดันอย่างนี้คุณทำยังไงอ่ะ
หายใจเข้าลึกๆครับสมาธิให้มันแบบหัวโล่งๆครับมันจะทำให้เราแบบเล่นได้แบบว่าไม่ต้องคิดอะไรครับ
คุมสติตัวเองแล้วก็โฟกัสตัวเองให้เต็มที่ได้เห็นแล้วแหละว่าคุณแสดงศักยภาพมามากมายในฤดูกาลนี้ช็อตสวยๆเยอะมากๆนะครับมีข้อความอะไรในใจที่เดชอยากจะ บอกคนที่อยู่ข้างหลังคุณที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จมาเป็นนักกีฬาโปรลีกได้ในฤดูกาลนี้แล้วบ้างไหมครับ
อย่างแรกเลยก็ต้องขอบคุณพวกน้องๆครับที่ทำให้ผมได้เข้ามาเล่นในทีม Baby Pig ขอขอบคุณทางสังกัด eArena ครับที่ให้โอกาสพวกผมได้ขึ้นมาเล่น
สิ่งหนึ่งที่สนับสนุนคุณเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือแฟนคลับของ eArena วันนี้มีอะไรอยากจะบอกพวกเขาไหมครับ
ขอบคุณทุกคำชมนะครับที่ได้ติดตามเชียร์พวกเราก็ขอขอบคุณมากๆครับพวกผมก็จะทำให้เต็มที่ในแมตช์ต่อๆไปครับ
พัฒนาต่อไปนะครับเราสู้ต่อไปแล้วขอให้ประสบความสำเร็จนะครับน้องเดชเวลาหมดแล้วขอบคุณเดชมากๆนะครับที่มานั่งคุยกับเราใน Exclusive Talk นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
คราวหน้านะครับผมจะพาคุณไปคุยกับผู้เล่นคนไหนใน RoV Pro League 2022 Summer ครับก็ต้องรอติดตามไว้ให้ดีด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่ของผมแล้วนะครับลาไปก่อนในเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามเพจ Garena RoV Tournament เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆ และกิจกรรมแจกของรางวัลมากมาย